สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวอีสานนี่แล้วค่ะ มื้อนี้สาวอีสานสิพาพี่พาน้องมากิน กินอีหยังวะพี่น้อง คือมีแต่จานเปล่า <laughs> มื้อนี้สาวอีสานสิพาพี่พาน้องมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีพี่น้อง เดี๋ยวสาวอีสานเห็นตัวนี้เลยพี่น้อง มาม่าเผ็ดเกาหลี สาวอีสานก็บ่เคยกินคือกัน เห็นแต่เพิ่นรีวิวกันกินกันว่า แบบรสชาติสิเผ็ดแหน่จักหน่อยว่าซั่น เบิ่งจากหน้าตาของมาม่ามีพ่นไฟนำก็สิบ่ธรรมดาเนาะพี่น้อง สาวอีสานก็เพิ่งเคยกินครั้งแรก มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีพี่น้อง มาลองกินไปพร้อมๆกับสาวอีสาน คันผู้ใดยังบ่ทันได้กิน มื้อนี้สาวอีสานสิลองกินเบิ่งว่ามันสิเป็นรสชาติใด สาวอีสานสิกินสองถ้วยนี่พี่น้อง สาวอีสานลวกมาแล้ว เดี๋ยวสาวอีสานสิเทใส่จาน สองถ้วยสิรอดบ่พี่น้อง อันนี้สาวอีสานไปลวกมาเรียบร้อยแล้วเด้อเส้น อันนี้ก็สิเป็นอีกเครื่องปรุงของเพิ่น ไอตัวที่สิเฮ็ดให้มันเผ็ด สาวอีสานก็คิดว่าสิเป็นตัวนี้ละ การกินมาม่าเผ็ดเกาหลีครั้งแรกของสาวอีสานพี่น้องเอ้ย เอาใจซอยสาวอีสานให้เด้อ สิกินเบิดบ่สองถ้วยนี่สิเบิดบ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งจากสีสัน โอ้ย ตาย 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 บ่ทันได้ลองเลยพี่น้อง เห็นแต่เขาเจ้ากินกัน มื้อนี้สิมาลองให้พี่น้องเบิ่ง คันผู้ใดบ่ทันได้เคยกิน นี่ละ ก็มาลองไปพร้อมๆกับสาวอีสาน อันนี้อีหยังเนาะ อันนี้น่าจะเป็นงาพี่น้อง เม็ดงาพี่น้อง สองถ้วย เม็ดงากับ น่าจะเป็นสาหร่ายอ่ะ สาวอีสานบ่ได้เอากรรไกรมาพี่น้อง เป็นงาหอมๆ ชูมา จะเป็นสูตรใด กินแต่ส้มตำมื้อนี้ เป็นเกาหลีจักมื้อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสาวอีสานคนจักหน่อยกัน เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เดี๋ยวคลุกเคล้าให้มันเข้ากันก็ได้พี่น้องเด้อ ครั้งแรกของสาวอีสานกับการกินมาม่าเกาหลี เบิดบ่เบิดละพี่น้องมื้อนี้เอ้ย ตายตายเบิ่งเด้อ ได้กินกะ พี่น้องเบิ่งสีสัน โอ้ย โอเค เข้ากันเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย สีพี่น้องเอ้ย มา กินไปพร้อมๆ กับสาวอีสาน ครั้งแรกของการกินมาม่าเผ็ดเกาหลีพี่น้อง ก็เผ็ด เผ็ดจั่งใดล่ะ เนาะ มันก็เผ็ด เผ็ด เผ็ดแบบจั่งใดล่ะ บอกบ่ถูกพี่น้องนะ แต่มันแซ่บเด้อพี่น้อง ถามว่าเผ็ดบ่ เผ็ด เผ็ด แต่ว่ามันก็สิคล้ายๆ กับของเฮา แต่ว่าความเผ็ดของมาม่าเกาหลีมันก็สิจั่งใดล่ะ อยากให้ลองเบิ่งพี่น้อง เผ็ดแซ่บพี่น้อง ผู้ใดยังบ่เคยลอง มาลองเป็นของความสาวอีสานนะ แต่เส้นเพิ่นนุ่มดีอะพี่น้อง มันจะออกเหนียวๆ นุ่มๆ ไหม เผ็ดแต่เผ็ดแซ่บพี่น้อง เผ็ดแล้วก็สิมี เอ้ยตาย เผ็ดก็สิมีความหวาน ความหวานนิดๆ แหม หวานกลมกล่อมจั่งใดบุเนี่ย มันเป็นสูตรเผ็ด ซัมยังบูดัก ฮอตชิคเก้นราเมงครับ สูตรเผ็ดว่าซั่นนะ สาวอีสานกินสูตรนี้พี่น้อง เผ็ดแต่เผ็ดแซ่บพี่น้อง มากิน มาชิมไปพร้อมๆ กันกับสาวอีสานเด้อ มาเบิ่งสาวอีสานสิกินเบิดบ่ เด็กน้อยห้ามลองพี่น้อง คำเตือน สาวอีสานขออนุญาตกินน้ำก่อน ถามว่าเผ็ด เผ็ดแบบกินได้บ่ มันกะเผ็ดแบบกินได้ บ่แม่นว่าเผ็ดกินบ่ได้เลย แต่ว่ากินเข้าไป มันก็สิจี๊ดขึ้นมาอะพี่น้อง โอ้ โอ้ย ครั้งแรกของสาวอีสาน พี่น้อง น้ำตาหงหน่วยพี่น้องเอ้ย การกินมาม่าเผ็ดเกาหลีครั้งแรกของสาวอีสาน เกือบเบิดพี่น้อง แต่คือยังสิบ่เบิดดอก รสชาติจี๊ดจ๊าดมากพี่น้องเอ้ย แต่มันมีความแซ่บในความเผ็ดอะพี่น้อง ขอกินน้ำอีกนิดนึง สุดยอดพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นของแปลกที่บ่เคยลองเลย มาม่าเผ็ดเกาหลี เห็นแต่เขาเจ้ากินกัน ว่าเผ็ด ลมบอกหูสาวอีสานก็อยากลองมันคือกันว่ามันเป็นจั่งใด ถามว่าเผ็ดบ่ เผ็ดพี่น้อง เผ็ดแต่ว่าเผ็ดแซ่บ มาที่กินสองแก้ว บ่ไหวแล้วพี่น้อง ได้ประมาณแก้วครึ่ง นั่นล่ะค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามารับชมคลิปของสาวอีสานนะคะ ไหนๆก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวอีสานแหน่เด้อค่ะ กดกระดิ่ง เพื่อว่าสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปที่สาวอีสานเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ เผ็ดแฮง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ สาวอีสานไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ